เรื่องแรกเลยนะครับแน่นอนเราไปติดตามภารกิจของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรครับที่เดินทางนะครับไปที่ประเทศเวียดนามนะครับซึ่งต้องบอกว่ามีการหารือทั้งในเรื่องของการค้าการลงทุนเรื่องของอุตสาหกรรมต่างๆโดยเฉพาะอย่างยิ่งอุตสาหกรรมไทยที่ไปขยายกิจการที่เวียดนามด้วยล่าสุดครับต้องบอกว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งใครที่ติดตามอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการค้าการลงทุนต่างๆที่ประเทศเวียดนามนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรีพร้อมคณะประกอบไปด้วยนายสุริยะจึงรุ่งเรืองกิจรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนายมาริศเสงี่ยมพงศ์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศนายสรวงศ์เทียนทองครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬารวมถึงนายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังนายแพทย์พรหมินทร์เลิศสุริเดชเลขาธิการนายกรัฐมนตรีและก็มีนายชัยวัชรงค์ผู้แทนการค้าไทยเดินทางถึงท่าอากาศยานนานาชาติโนนบ่ายกรุงฮานอยสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามครับ
ค่ะซึ่งในการไปเยือนเวียดนามในครั้งนี้นะคะก็มีนายเวียนวันหุ่งค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยวสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามในฐานะรัฐมนตรีเกียรติยศนะคะแล้วก็นายเวียนเหม่งเกืองรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการต่างประเทศสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามค่ะพร้อมด้วยนายฝ่ำเวียดหุ่งเอกอัครราชทูตสาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำประเทศไทยรอให้การต้อนรับนะคะซึ่งนายกรัฐมนตรีค่ะก็ไปเริ่มภารกิจแรกด้วยการพบหารือกับผู้บริหารหอการค้าและอุตสาหกรรมไทยในเวียดนามซึ่งมีสมาชิกนะคะมากกว่า 140 บริษัทเลยก็เป็นการรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากภาคเอกชนไทยที่ดำเนินธุรกิจในเวียดนามค่ะ
นายกรัฐมนตรีครับได้มีการแลกเปลี่ยนมุมมองกับนักลงทุนไทยที่มาขยายลงทุนธุรกิจในประเทศเวียดนามเพื่อนำไปเป็นข้อมูลครับในการจัดทำนโยบายของไทยที่เกี่ยวข้องครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งจุดแข็งของประเทศเวียดนามในเรื่องของการผลักดันทั้งการค้าการลงทุนจากต่างประเทศด้วยแนวทางของเวียดนามเองครับต่อมาตรการภาษีของสหรัฐอเมริการวมถึงแนวทางการขยายความร่วมมือทางด้านการค้าการลงทุนของไทยกับเวียดนามในอนาคตครับ
นอกจากนี้นะคะท่านนายกรัฐมนตรีก็ได้มีการกล่าวขอบคุณภาคเอกชนไทยค่ะที่มีบทบาทสำคัญในการส่งเสริมความสัมพันธ์ไทยเวียดนามในระดับประชาชนและเศรษฐกิจนะคะพร้อมย้ำเลยนะคะว่ารัฐบาลพร้อมสนับสนุนภาคธุรกิจไทยในต่างประเทศและมีการส่งเสริมศักยภาพผู้ประกอบการไทยบนเวทีโลกทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะก็มีการชื่นชมไทยชามค่ะซึ่งเป็นหอการค้าในไทยในต่างประเทศที่เข้มแข็งที่สุดแห่งหนึ่งมีการประสานความร่วมมือทางเศรษฐกิจระหว่างไทยแล้วก็เวียดนามในระดับเอกชนด้วยนั่นเองค่ะ
นี่คือภารกิจนะครับซึ่งต้องบอกว่าทันทีที่ท่านนายกรัฐมนตรีนางสาวแพทองธารชินวัตรถึงเวียดนามปั๊บก็ทำงานทันทีเลยนะครับก็จะมีทั้งนักลงทุนไทยเองอย่างที่เรียนคุณผู้ชมว่าไปประกอบธุรกิจไปขยายกิจการที่ประเทศเวียดนามก็ได้มีการพูดคุยโดยเฉพาะอย่างยิ่งหาแนวทางต่างๆเพื่อที่จะนำให้ผู้ประกอบการไทยเนี่ยมีเขาเรียกว่าธุรกิจที่เจริญเติบโตต่อไป
ค่ะก็เป็นหนึ่งเรื่องนะที่ท่านนายกรัฐมนตรีไป ร่วมพูดคุยเรื่องของอุตสาหกรรมนะคะ